วิธีดาวน์โหลด Apple Motion เพื่อใช้ในการตัดต่อด้วยโปรแกรม Final Cut Pro X ทำยังไง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ มีพี่น้องหลายๆคนนะคะถามปิ๊กมาว่า เอ๊ะ ถ้าเราอยากจะดาวน์โหลด Apple Motion น่ะ เราจะต้องดาวน์โหลดยังไง แล้วก็เว็บไหนนะคะ แล้วมีวิธีการติดตั้งยังไง เดี๋ยววันนี้นะคะ ปิ๊กจะพาทุกคนมาดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งไปพร้อมๆกันนะคะ เว็บไซต์ที่ปิ๊กจะดาวน์โหลด Apple Motion นะคะ ชื่อว่า videohive dot net slash apple motion slash template นะคะ เดี๋ยวปิ๊กจะให้ลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์ปักหมุดด้านล่างนี้นะคะ มาดูกันที่เว็บไซต์ videohive dot net แล้วก็มาดูที่เทมเพลตของ Apple Motion กันนะคะทุกคน วันนี้นะคะปิ๊กจะดาวน์โหลดในส่วนของ Lower Third เนาะ อ่ะ ทีนี้เขาก็จะมีเป็นแพ็กเกจมาให้เรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น Lower Third YouTube Kit หรือว่า Transition อะไรต่างๆนะคะทุกคน YouTube ก็มีนะ ลองดูนะคะ แล้วก็ราคาก็จะประมาณนี้ ราคาที่เขาแสดงอยู่ตอนนี้ไม่ใช่ราคาเน็ตนะทุกคน มันจะมีราคาที่บวก วี เอ ที แล้วก็ Handling Fee เข้ามาด้วยนะคะ อีกประมาณ ห้า เหรียญกว่าๆนะคะ ตามราคาของแพ็กเกจนะ โอเค ทีนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเราอยากจะได้แพ็กเกจนี้นะคะ เราก็คลิกเข้าไปนะ ทีนี้เขาก็จะมีตัวอย่างให้เราดูนะคะว่า lower third เนี่ย ที่เขาอยู่ในแพ็กเกจเนี่ย มีแบบไหนบ้างนะคะ ทีนี้เราก็นั่งดูว่ามันใช่แบบที่เราต้องการไหม ถ้ามันเป็นแบบที่เราต้องการนะคะ เราก็กดปิดตรงนี้ แล้วก็สั่งซื้อนะคะ buy now ตรงนี้ค่ะ พอ buy now ตรงนี้นะคะทุกคน เขาก็จะให้เราใส่ชื่อแล้วก็นามสกุลตรงนี้ แล้วก็ใส่อีเมลนะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะพาเราไปยังขั้นตอนการใส่บัตรเครดิตนะคะ
หลังจากที่เราใส่ข้อมูลบัตรเครดิตเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางเว็บไซต์ก็จะให้เราทำการจ่ายเงินนะคะทุกคน ทีนี้ให้ดูที่ Order Summary นะคะ จะสังเกตว่า Total Price เนี่ยมันเป็น สิบเก้าจุดสองศูนย์ จากเดิมที่หน้าเพจเนี่ยเขาบอกว่าแค่ราคา สิบสี่ เหรียญนะคะ ตรงนี้มันจะมี วี เอ ที แล้วก็ Handling Fee เข้ามาด้วยนะ ถ้าทุกคนโอเคก็กด Make Payment สีเขียวเลยค่ะ หลังจากที่จ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าถัดมานะคะ ตรงปุ่มสีเขียวๆคำว่าดาวน์โหลดเนี่ย เราจะต้องกดดับเบิลคลิกนะคะ เพื่อทำการดาวน์โหลด Lower Third ที่เราซื้อมานะคะ แล้วก็นำไปติดตั้งภายหลังค่ะ มาดูในส่วนของการติดตั้ง Apple Motion ที่เราเพิ่งไปดาวน์โหลดมานะคะ มันก็จะเป็นไฟล์ zip แบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็ดับเบิลคลิกนะคะ เพื่อ unzip นะคะ หลังจากที่ unzip แล้วนะคะ เราจะได้โฟลเดอร์นี้นะคะ วิธีการติดตั้งของ Pic นะ ปิ๊กจะใช้การ copy โฟลเดอร์นี้นะคะ ก็ copy เสร็จแล้วนะคะ ปิ๊กจะไปที่แอปพลิเคชันนะคะ ไปที่แอปพลิเคชัน แล้วก็ Final Cut Pro คลิกขวาค่ะ Show Package Contents Contents Plugin Media Providers Motion Effect Contents แล้วก็เลือก Resources ตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นก็เลือก Template ค่ะ ทีนี้เราต้องดูว่า motion ของเราอ่ะเป็นอะไรนะคะ อย่างที่ปิ๊กดาวน์โหลดมาเนาะเป็น lower third นะคะ ปิ๊กก็จะใส่เข้าไปใน title นะคะ แต่ถ้าเป็น transition คุณก็เอาไปวางใน transition เนาะ หรือว่า effect คุณก็ไปวางใน effect นะคะ ปิ๊กจะวางใน title ค่ะ แล้วปิ๊กก็จะกด paste item นะคะ โอเค เสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การติดตั้งของปิ๊กเนาะ อ๋อ ลืมเปลี่ยนชื่อ ก็จะเป็น title สองร้อยห้าสิบ ตรงนี้นะคะ เปลี่ยนชื่อได้ไหมอ่ะ ขอ rename โอเค ขอเปลี่ยนเป็น โอเค title สองร้อยห้าสิบ ละกันนะ โอเค ก็ทุกอย่างแก้ไขต้องใช้ Apple ไอ ดี นะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วออกมา แล้วทีนี้เราก็ไปที่ Final Cut Pro นะคะ เปิด Final Cut Pro มาค่ะ ทีนี้เราก็ลองดูนะคะว่าไอ้เจ้า Apple Motion ที่เราติดตั้งไปเมื่อกี้มันมาไหม เอานี่ไง อยู่นี่ไง สองร้อยห้าสิบ มาแล้วนะคะ จริงๆโหลดไอ้ lower third ไปแล้ว เพียงแต่ว่าติดตั้งไปก่อนหน้านี้ปิ๊กลืมบันทึกนะคะ ปิ๊กก็เลยติดตั้งใหม่ โอเค ได้แล้วนะคะ เวลาจะใช้ก็เราก็ดึงลงมาไทม์ไลน์เลยค่ะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้ง Apple Motion สำหรับโปรแกรมตัดต่อ Final Cut Pro X นะคะ ถ้าพี่น้องคนไหนคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปิ๊กนะคะ ปิ๊กก็จะมาแบ่งปันวิธีการตัดต่อวิดีโอด้วยโปรแกรม Final Cut Pro X แล้วก็การตัดต่อวิดีโอด้วยมือถือด้วยค่ะ วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ